สวัสดีค่ะนักเรียน เรียนภาษาไทยกับคุณครูสิริลักษณ์นามนวลนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ บทที่เก้าเรื่องรักพ่อรักแม่ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องสระอค่ะ
อธิบายเพิ่มเติมความรู้ สระอ อ อ่านว่าอ สระอ เป็นสระเสียงยาว สระอ จะเขียนออ่างไว้หลังพยัญชนะ หลักการใช้สระอนะคะ มีอยู่สองรูปแบบ คือ หนึ่ง สระอคงรูป จะมีออ่างกำกับอยู่ท้ายเสมอ สอง สระอลดรูป เมื่อมีตัวรอเรือสะกด จะไม่มีรูปสระอปรากฏนะคะ ต่อไปเรามาอ่านแจกลูกคำสระอไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ กอ ก ตอ ต ปอ ป ขอ ขอ ถอ ถอ สอ สอ คอ คอ พอ พอ รอ รอ ต่อไปค่ะ คำสระอ มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่น จองอจอง สองอสอง มองอมอง ลองอลอง ดองอดอง ค่ะ คำเหล่านี้เป็นคำสระอ ที่มีงองูเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะ คำสระอ ที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด เช่น ตอมตอม ผอมผอม ยอมยอม ขอมขอม ดอมดอม ค่ะ คำเหล่านี้เป็นคำสระอ ที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะ คำสระอ มีกอไก่เป็นตัวสะกด เช่น บอกบอก หอกหอก คอกคอก พอกพอก ดอกดอก คำเหล่านี้นะคะ เป็นคำสระอ ที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะ คำสระอ ที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด เช่น ตอนอตอน สอนอสอน นอนอนอน ขอนอขอน ปอนอปอน คำเหล่านี้เป็นคำสระอที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะ คำสระอ ที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เช่น ดอยอดอย ถอยอถอย คอยอคอย จอยอจอย ลอยอลอย คำเหล่านี้นะคะ เป็นคำสระอ ที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปค่ะ คำสระอ ที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ เช่น กอดกอด ถอดถอด ยอดยอด จอดจอด ลอดลอด คำเหล่านี้เป็นคำสระอ ที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะ คำสระอ ที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด เช่น ตอบตอบ สอบสอบ ชอบชอบ จอบจอบ ขอบขอบ คำเหล่านี้นะคะ เป็นคำสระอ ที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำสระอลดรูปนะคะ เมื่อมีรอเรือสะกด จะไม่มีรูปสระอปรากฏ เช่น จอรจร สอรสอน พอรพร กอรกร คำเหล่านี้นะคะ เป็นตัวอย่างคำสระอลดรูปค่ะ ต่อไป ครูก็จะพานักเรียนนะคะ อ่านคำสระอต่อไปนี้เป็นการทบทวนอีกครั้งนะคะ ขอ ขออขอ คอ คออคอ งอ งอองอ จอ จออจอ ซอ ซออซอ เด็กๆสังเกตไหมคะ คำสระอ จะมีออ่างเขียนท้ายพยัญชนะนะคะ ต่อไปค่ะ นอ นออนอ ยอ ยออยอ ทอ ทออทอ รอ รออรอ ตอ ตออตอ ต่อไปค่ะ หอ หออหอ ห่อ หออหอไม้เอกห่อ พ่อ พออพอไม้เอกพ่อ งอ งอองอไม้โทงอ หมอ หอมออหมอ ต่อไปค่ะ หม้อ หอมออหมอไม้โทหม้อ มอซอ มออมอ ซออซอ มอซอ งอแง งอองอ งอแอแง งอแง คำสระอคือคำว่า งอ งอขา งอองอ ขออาขา งอขา คำสระอคือคำว่าอะไรคะ คำว่า งอ จอแจ จออจอ จอแอแจ จอแจ คำสระอก็คือ จออจอ ต่อไปค่ะ กอบัว กออกอบออัวบัว กอบัว สระอก็คือ กออกอ พอใจ พออพอ จอไอใจ พอใจ คำสระอก็คือคำว่าอะไรคะ คำว่า พอ ปีจอ ปออีปี จออจอ ปีจอ คำสระอก็คือ จอ สีซอ สออีสี ซออซอ สีซอ คำสระอก็คือ ซอ ลำคอ ลออำลำ คออคอ ลำคอ คำสระอก็คือคำว่า คอ ต่อไปนะคะ ใบยอ บอไอใบ ยออยอ ใบยอ คำสระอคือ ยอ ตะ ขอ ตออะตะ ขออขอ ตะ ขอ สระอก็คือคำว่า ขอ สะ ตอ สออะสะ ตออตอ สะ ตอ คำสระอคือ ตอ ทอผ้า ทออทอ ผออาผาไม่โทผ้า ทอผ้า คำสระอก็คือคำว่า ทอ ตัวงอ ตออัวตัว งอองอ ตัวงอ คำสระอก็คือ งอองอ ต่อไปค่ะ ตอไม้ ตออตอ มอไอไม่ไม่โทไม้ ตอไม้ คำสระอก็คือ ตออตอ ตัวต่อ ตออัวตัว ตออตอไม่เอกต่อ ตัวต่อ คำสระอคือ ต่อ หน่อไม้ หอนออหน่อไม่เอกหน่อ มอไอไม่ไม่โทไม้ หน่อไม้ สระอคือ หน่อ กอไผ่ กออกอ ผอไอไผ่ไม่เอกไผ่ กอไผ่ คำสระอคือคำว่า กอ ซออู้ ซออซอ ออูอูไม่โทอู้ คำสระอคือคำว่า ซอ ข้อมือ ขออขอไม่โทข้อ มออือมือ ข้อมือ คำสระอคือ ข้อ ต่อไปนะคะ พ่อค้า พออพอไม่เอกพ่อ คออาคาไม่โทค้า พ่อค้า คำสระอคือ พ่อ ก่อไฟ กออกอไม่เอกก่อ ฟอไอไฟ ก่อไฟ สระอคือ ก่อ ท้อแท้ ทออทอไม่โทท้อ ทอแอแทไม่โทแท้ ท้อแท้ คำสระอคือ ท้อ ท่อน้ำ ทออทอไม่เอกท่อ นออำนำไม่โทน้ำ ท่อน้ำ คำสระอคือคำว่า ท่อ ค่ะ คำเหล่านี้นะคะ เป็นคำตัวอย่างนะคะ ที่ประสมด้วยสระอ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสระอคุณครูก็มีงานที่จะมอบหมายนักเรียนทำก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดจากทักษะภาษาข้อเจ็ดนะคะอยู่หน้า เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบห้า ค่ะ ข้อเจ็ดจะอยู่หน้า เก้าสิบสี่ และ เก้าสิบห้า นะคะ อ่านโจทย์พร้อมคุณครูเลยค่ะระบายสีดอกไม้ที่มีคำใช้สระต่างจากพวกการที่เราจะรู้ว่าสระต่างจากพวกเราก็จะต้องแจกลูกก่อนอย่างเช่นตอบตอบสระอะไรคะสระอ ทอเอเธอสระเออสอรอสอนสระอเพราะฉะนั้นคำว่าตอบกับคำว่าสอนสระอคำว่าเธอสระเออเพราะฉะนั้นคำว่าเธอต่างจากพวกนะคะเราก็ระบายสีคำว่าเธอนะคะข้อสอง ทอดถอดพอรพรชอเอือเชือมะเอกเชื่อ ข้อสามนะคะ บอกบอกตอตอขอเอยอเขยข้อสี่ค่ะบอเอือเบือมะเอกเบื่อขออขอ พอเอือเพื่อมะเอกเพื่อข้อห้าตอยอตอยมะเอกต่อย หอรออือหรือนองอนองไม้โทน้องพอที่จะแยกได้ไหมคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ